คุณอ้ำและคุณฝ้ายนะครับ เชื่อผมอย่างหนึ่ง ไม่ว่าคุณจะร้องเพลงแนวไหนก็แล้วแต่ทำมันให้ดีที่สุด จูรี่ต้องมองเห็นแน่นอนจริงไหม โอเคครับ ถ้าพร้อมแล้วจะเริ่มต้นที่คุณอ้ำนะครับ กับเพลงจะบอกเธอว่ารัก เชิญครับ
No. และใครจะรู้ รักที่มีอยู่ เก็บในใจมาแสนนาน เก็บมันอยู่จนล้นใจ แค่ในตอนนี้ในนาทีนี้ มันเก็บไม่ไหวแล้ว Oh baby ให้เธอได้รู้ จะบอกเธอว่ารัก หมดไปทั้งหัวใจ เธอได้ยินไหม หยุดมันไม่ไหวตั้งแต่แรกเจอ Oh yeah อ่อนแอทุกครั้ง แค่เพียงได้เห็นแววตาของเธอ Oh baby Oh baby แค่เพียงต้องการให้เธอได้รู้ yeah จะบอกเธอว่ารัก หมดไปทั้งหัวใจ เธอได้ยินไหม หยุดมันไม่ไหวตั้งแต่แรกเจอ อ่อนแอทุกครั้ง แค่เพียงได้เห็นแววตาของเธอ Oh baby Oh baby แค่เพียงต้องการให้เธอได้รู้ ขอบคุณครับ
ยอดเยี่ยมมากอ้ำ feeling ดีมาก ๆ เลยนะครับ จากอ้ำนะครับมาต่อกันเลยดีกว่า ปุยฝ้ายอ่า no ฝ้ายกับเพลง Set Fire to the Rain เชิญครับ
But I set fire to the rain, washes pours aside, touch your face. Let it burn while I cry, 'cause I heard it screaming out your name, your name. Let it pulse my heart, that is yours to claim me. You stop, and it was over until Kiss my lips and you saved me, but at a side to you that I never knew, never knew all the things you say that were never true, never true. In the games you play, you would always win, always win. But I set fire to the rain, watch as pour as I touch your face. Let it burn while I cry, 'cause I heard it screaming out your name, your name. I set fire. What I feel, something dies, 'cause I knew that that was the last time, the last time, yeah.
ผมยังไม่เห็นใครนั่งเลยนะครับตอนนี้ครับทางบ้านเช่นเดียวกันใช่ไหมครับเอาล่ะนั่นคือเพลงที่สี่ของพวกเขานะครับอ้ำและคุณฝ้าย หนึ่งร้อยหนึ่งคนบน W ครับคุณอยากฟังเพลงที่ห้าจากใครเชิญโหวตครับ หายใจลึกๆนะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดเพื่อตัวเองขอให้ตัดสินใจได้ถูกต้อง นะเมื่อกี้ยอดเยี่ยมมากแล้วเอาล่ะครับตอนนี้หนึ่งร้อยหนึ่งคนบน W ทำหน้าที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ขอดูคะแนนครับ เก้าสิบแปดต่อสามผมขอดูเงินครับ นี่คือเงินข้อเสนอในรอบนี้นะครับเงินสด สามแสน บาทจากธนาคารกรุงศรีคะแนนทิ้งห่างมากๆนะเก้าสิบแปด ต่อสาม ตัดสินใจให้ดีนะครับอย่าเข้าข้างตัวเองผิดๆถ้าคิดว่าวันนี้ไม่ใช่เก็บเงินก้อนนี้กลับบ้านดีกว่าแต่ถ้าคุณคิดจะสู้พวกเราเคารพการตัดสินใจของคุณจริงไหมครับขอเสียงด้วยครับ คุณฝ้ายครับคุณมั่นใจมาตลอดเลยรอบนี้ยังมั่นใจมากๆอยู่ไหมครับ
คือมันมากกว่าความมั่นใจแล้วค่ะ ฝ้ายต้องไปต่อ Sing for you นะ ทุกคนเลยค่ะ
คุณอ้ำครับ
ครับ
คะแนนห่างมากๆนะ คุณยังมั่นใจว่าเป็นเงินสิบล้านบาทอยู่ไหมหรือว่าคุณคิดว่าวันนี้ไม่ใช่วันของเราก็ได้นะแล้วแต่คุณเลยแต่คุณเห็นเขาแล้ว ถ้าคุณกลัวหยิบเงินไป แต่ถ้าคุณคิดว่าไม่กลัวอยากสู้ผมโอเค
ครับ
คุณคิดยังไงครับ
ความรู้สึกละกัน เป็นเกียรติมากที่ได้ร้องเพลงกับพี่ฝ้ายครับ
ผมรักช่วงเวลาแบบนี้ใน The Winner Is นะครับ สู้กันให้เต็มที่แล้วรักกันสุดยอดมากมา คิดให้ดีนะครับเลือกสิ่งที่ดีที่สุดเพื่อตัวเองผมจะถอยหลังจากสามสิ้นสุดการนับถือว่าหมดสิทธิ์ในการหยิบเงิน สามแสน บาทก้อนนี้ ผมจะเริ่มนับแล้วนะครับ สาม <laughs> คุณอ้ำเลือกเงินข้อเสนอ สามแสน บาทยังไม่ต้องคิดมากครับ โอเค นั่นแปลว่าผู้ชนะในรอบนี้คุณฝ้าย แล้วเราจะมาดูกันนะครับว่าการตัดสินใจครั้งนี้ของอ้ำถูกหรือผิด และหนึ่งร้อยหนึ่งคนบน W ครับคุณเลือกใครครับ คุณฝ้ายครับ คุณฝ้ายคือผู้ชนะในรอบนี้ครับ และนี่เป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องของอ้ำโชคดีนะน้องพี่เอาใจช่วยนะ อ้ำครับ
ขอบคุณฮะ